สวัสดีเมื่อชาว Step Geek ด้วยนะฮะ ขอต้อนรับทุกคนสู่รายการ Step Geek นะฮะ รายการที่ทำให้คุณพบกับการรีวิวมือถือรูปแบบใหม่จริงฮะ เพราะว่าเรานั้นไม่มีพรรค แล้วก็ไม่มีพวก นอกจากไม่มีใครแล้วเนี่ย ยังไม่มีสปอนเซอร์อีกต่างหาก โอ้โห รายการนี้มันเขาเรียกว่าปากกัดตีนถีบมากๆนะฮะ รายการนี้ต้องเรียกว่าต้องสู้ชีวิตด้วยตัวเองนะฮะ ไม่มีใครส่งสปอนเซอร์มาให้เรา ดังนั้นเราก็เลยไปซื้อมานะฮะ นี่คือ vivo V5 นะฮะ ขอบคุณคุณจักริดด้วยนะฮะสำหรับคนที่ซื้อเครื่องรีวิวต่อจากเราไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะ นี่นะฮะชีวิตของรายการอย่างเรานะฮะ มาดูเลยดีกว่านะฮะ นี่คือ vivo นะฮะ V5 นะฮะ นี่คือ vivo V5 ที่แบบว่าหลายๆคนนั้นอยากรู้มากเพราะว่า จุดเด่นของเขาเลยคือแบบจุดขายของเขาอะคือ 20 เมกะพิกเซลนะฮะ หรือว่ากล้องหน้า 20 ล้านทุกคนบอกโอ้พระเจ้ากล้องหน้า 20 ล้านเป็นยังไงเป็นอย่างนี้แหละนะฮะ โอเค ตัวเครื่องก็อยู่นะมาดูว่าในกล่องนั้นมีอะไรบ้างนะฮะ นะฮะ โอ้ มีเข็มจิ้มซิมฮะที่หน้าตาเหมือนเข็มหมุดบ้านเราเลยนะฮะ ในนี้มีอะไรเหรอ มีบัตรรับประกัน โอ้โห เรียกว่าอ่านกัน ทุกคนอ่ะ อันเนี้ยอ่านกันทุกคนเลย คู่มงคู่มืออ่านกันเป็นประจำ มีเคสให้ เคสนี้ดูนิ่มๆดีนะ เออ เราชอบอ่ะ ใส่ดิ เออดีดีดี เพราะว่ามันไม่แข็งไง แล้วเวลาแบบมันหล่นมันก็จะไม่แตก นี่กันได้นะฮะ ของลูกค้าต้องเบามือหน่อยนะฮะ USB ฮะ micro USB นะฮะ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเป็น micro USB ก็คือจะเป็นล็อกมือขวา เอาไปเลย เอาไป นั่นมันคนละไมโคร นี่คือหัวชาร์จของ vivo นะฮะ หัวชาร์จของเขาเป็น 5 โวลต์ 1.6A นั่นเองนะฮะ 5 โวลต์ 1.6A ก็คือไม่ได้ชาร์จเร็วอะไรนะฮะ ธรรมดาชาร์จใช้ได้ก็ดีแล้วนะฮะ โอเค นี่คือ vivo V5 นะฮะ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า perfect selfie นะฮะ หรือว่าถ่ายรูปเซลฟี่ออกมาได้ดีที่สุด เซลฟี่คือการถ่ายจากกล้องหน้านั่นเองนะครับ พูดกันง่ายๆ โอเค เดี๋ยวเราจะขออนุญาตถอดเคสออกนะเพื่อให้ทุกคนนั้น ดูอะไรอีกหลาย ๆ อย่างนะฮะ ตัวเครื่องนั้นนะฮะมีวัสดุที่ค่อนข้างจะสวยงามนะฮะ ผมมีสีมาให้เทียบกันนะฮะ มีสีมาให้เทียบกันระดับ Step Geek ของเราเนี่ยนะฮะ ต้องมีเทียบกันเสมอ นี่คือ Oppo F1 Plus นะฮะ สีชมพูเป็นแบบนี้ ถ้าถามว่าสีชมพูแบบไหนเป็นยังไงนะฮะ ไม่รู้ดูออกหรือเปล่า อันนี้มันจะออกแบบ rose gold จริงๆอะ rose gold แบบออกแบบทองทองปนชมพูจริงๆ อันนี้มันจะแบบแล้วมันออก pink pink มาเลยอะแบบชมพูจ๋าๆไปเลยนะใครชอบความน่ารักของ Oppo ก็ว่ากันไปตามนั้นนะฮะ แล้วแต่คนจะมองนะฮะ เนี่ยหน้าตา อ้าวไม่ใช่รุ่นเดียวกันเหรอ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นะฮะเราก็นึกว่ารุ่นเดียวกันแหมหน้าตาคล้ายๆกันไปหมดนะฮะ วันนี้เราจะมี ออกมานะฮะเฉพาะการรีวิวตรงนี้เนี่ยมีทั้งหมด 3 คลิปเลยทีเดียวนะฮะก็คือมีตัวของ V5 นะฮะแล้วก็จะมีตัว VS ด้วยนะฮะสำหรับใครที่อยากดูนะฮะตรงนี้เลย vivo V3 Max กับ V5 พวกคุณได้ดูแน่นอนนะฮะว่าคนที่ถือ V3 Max อยู่เนี่ยควรจะเปลี่ยนไหมนะฮะหรือควรจะใช้เครื่องเดิมต่อไปบอกข่าวร้ายให้ด้วย V3 Max หาซื้อไม่ได้แล้วด้วยอาจจะหาซื้อได้แถวร้านป้าข้างบ้านบางร้านอยู่ก็ขอแสดงความยินดีด้วยเพราะว่าถ้าใครอยากได้ V3 Max ตอนนี้หายากมากๆเรามาเริ่มดูหน้าตาก่อนนะฮะหน้าตาของมันเนี่ยจับค่อนข้างง่ายนะฮะแล้วก็ ถือว่ากระชับมือดูโอเคใช้ได้อยู่นะฮะก็เป็น 5.5 นิ้วที่ถือแล้วไม่รู้สึกว่ามันเทอะทะ เกินไปนักนะฮะตัวนี้เป็นปุ่ม home นะฮะตัวเครื่องเนี่ยจะติดฟิล์มกันรอยมาให้เลยนะฮะจากโรงงานนะฮะไม่ต้องไปติดเพิ่มนะฮะคือแกะมาปุ๊บติดเลยนะฮะเรียบร้อยอ่ะขออนุญาตนั่งฮะนี่คือ vivo V5 มาดูกันต่อดีกว่านะฮะก็ตัวเครื่องเนี่ย touch screen ทำได้ค่อนข้างดีมากจริงๆแล้ว vivo ทำเรื่อง touch screen เนี่ยออกมาได้ดีตั้งแต่รุ่นแรกๆที่ออกมาสมัยที่เปิดตลาดใหม่ๆอย่าง Y15 Y22 สมัยรุ่นนั้นเลยนะฮะถ้าดูจำไม่ผิดนานเหมือนกันนะฮะก็อ่ะมาดูอย่างอื่นกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะเรื่อง spec ของตัวนี้นะฮะจะมาพร้อมกับ FunTouch OS นะฮะเวอร์ชันใหม่เลย ล่าสุดเป็น Android 6.0 ด้วยนะฮะสำหรับใครที่คิดว่า vivo จะลอยแพก็คิดว่าน่าจะจบตรง 6.0 นี่แหละแต่ว่าอย่างน้อยๆก็เป็น 6.0 แล้วนะฮะอย่าไปซีเรียสมากมายนะฮะตัว CPU นะฮะเป็น MTK นะฮะ MediaTek 6750 เป็น Octa Core วิ่งด้วยความเร็วสูงสุด 1.5 นะฮะด้วยสถาปัตยกรรม Cortex A53 นะฮะ RAM 4 GB ฮะ ROM 32 GB นะฮะและแบตเตอรี่อยู่ที่ 3,000 มิลลิแอมป์นั่นเองฮะนี่คือ vivo V5 เป็นไงบ้าง spec นะฮะก็หน้าจอตัวนี้เนี่ยฮะราคา 8,990 ได้แค่ HD นะฮะเพราะว่าอะไร เพราะถ้าเกิดว่าตัวนี้ใส่ Full HD เข้าไปเนี่ยรับรองว่าตายอนาถแน่นอน เพราะว่าตัวการ์ดจอฮะหรือว่า GPU ของเขาเนี่ยมันจะดันไปไม่ถึงนั่นเองนะครับ ตัวนี้การ์ดจอจะเป็นแบบ 2 แกนนะฮะก็สามารถที่จะใช้ Play Store เนี่ยโหลดแอปพลิเคชันได้ปกติเลยนะฮะการทำงานก็ความเร็วก็อย่างที่คุณเห็นนะก็คือกดปุ๊บมันก็คือพุ่งพุ่งพุ่งมาเลยนะฮะความเร็วก็ระดับเดียวกับ Meizu M3s นะฮะที่ราคา 5,000 นั่นแหละ ตัว Oppo F1s ก็ความเร็วเท่านี้แหละ ถามว่าเราจะมีเวลาเอามาเทียบติดกันไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องนั้น แต่ถามว่าเร็วต่างกันขนาดไหนเนี่ยเราว่าบางทีมันห่างกันแค่เสี้ยววินาที ซึ่ง คุณอย่าไปโฟกัสกับเสี้ยววินาทีเลยบางทีมันดูเยอะสิ่งไปนิดนึงอะเสี้ยววิอะนะฮะการ์ดจอเป็น Mali T860 เห็นไหมฮะจอเป็น HD 5.5 นิ้วนะฮะแรมเนี่ยให้มา 4 เลยทีเดียวบางคนบอกว่าพี่ครับก็แรมเยอะไม่เห็นไม่ช่วยเล่นเกมหรอครับจะบอกให้เลยว่าไม่ช่วยฮะแรมก็คือการเปิดเอาไว้เพื่อเหมือนกับว่า สมมติคุณไปเปิดเกมเนี่ย CPU ก็ส่งไปเขียนไว้ที่แรมประมาณนี้แรมเยอะก็จะเขียนโปรแกรมได้เยอะๆๆๆแรมหมด Android ทำยังไง Android ก็จะปิดโปรแกรมที่ไม่ได้ใช้ลงในขณะนั้นเนี่ยออกทันทีนะฮะดีดทิ้งนั่นเองนะฮะแต่ถ้าเกิดแรมไม่พอจริงๆนะฮะจะเกิดอะไรขึ้นก็จะเกิดลักษณะของการปิดแอปรัวๆฮะ เวลาเล่นเกมก็จะมีแบบสะดุดเป็นระยะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าภาพปัจจัยหลักไม่ใช่ ปัจจัยหลักคือการ์ดจอความละเอียดจอตรงนี้นะฮะสำคัญมากๆ แล้วก็ CPU ที่จะช่วยดันออกมานะฮะเราจะลองเล่นเกมกันนะฮะเกมแรกคือ Free Blade นะฮะ Warhammer Free Blade นั่นเองนะฮะ ก็นี่คือฮะเกมมาแล้วฮะทุกคนจะเห็นเลยว่า กระตุกมากนะฮะเพราะว่า ถ้ามันเป็นเกมแบบทั่วๆไปก็อาจจะไม่เท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าเป็นเกมแบบนี้เนี่ยคือจะเห็นภาพเลยว่ากระตุกถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะคือถ้าคุณเป็นคนแบบเล่นเฉยๆอ่ะไม่ซีเรียสอะไรอ่ะเล่นได้อยู่นะฮะ แต่มันไม่ได้แบบขนาดแบบโอ้กระตุกจนเล่นไม่ได้ไม่ใช่ขนาดนั้นนะฮะไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่ถ้าใส่จอ Full HD มาเนี่ยอนาถแน่นอนฮะแต่ถ้าใส่ HD มาก็เนี่ยประมาณเนี้ยนะฮะ เวลาเราจะเปิดพวกแสงหรือเปิดอะไรเงี้ยเราก็จะปัดจากทางนี้ขึ้นมาได้นะฮะเปิดแสงให้สุดเลย ตายซะให้รู้แล้วรู้รอด เนี่ยฮะความเนียนของการเดินเนี่ยฮะ frame rate คุณสังเกตเวลามันขยับเห็นปะ มัน lag มันไม่ smooth เห็นปะเวลาเดินตึ้งตึ้งเนี่ยคุณเห็นแล้วมันกึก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  เนี่ยฮะ โอเค นี่คือเกมนะฮะอย่างที่คุณว่าถ้าเกิดเรารีวิวเกมแบบง่ายๆอย่างเงี้ยถ้าเราจะพูดว่าโอ้โหเล่นเกมลื่นมากเลยครับนี่ผมจะไปเล่นเกมนี้มา โหเล่นเกมลื่นมากเลยครับไม่มีกระตุกเลยครับ เรียกว่าเนียนเนียนเลยนะครับ โอ้โหเล่นเกมลื่นๆเลยนะครับคือถ้าเกมแบบนี้มันก็ลื่นดิใช่ปะคุณต้องถามใจตัวเองก่อนว่ามือถือราคา 8,990 หรือ 9,000 บาทเนี่ยนอกจากกล้องหน้าแล้วเนี่ยเราคาดหวังอะไรได้อีกเพราะบางคนซื้อแบบ 1,900 มาก็อยากจะเล่นเกมให้มันลื่นๆด้วยใช่ไหมนะฮะลองเกมหนักๆดีกว่าไปลอง Angry Birds แบบนี้แล้วมันจะรู้ไหมว่ามันจะแบบลื่นหรือเปล่า Asphalt Extreme มาพร้อมกันเลยดีกว่าแบบนี้นะฮะเจ๋งกว่าเยอะเดี๋ยวต้องลองนะฮะเกมทั้งทีเนี่ยก็เล่นให้มันแบบโหดๆหน่อยโอ้โหบางทีแบบพี่ลองเกมนั้นมันก็กระตุกดิเป็นไงล่ะ Angry Birds ลื่นหัวทิ่มเลยใช่ไหมล่ะแต่ต้องมาลองเกมโหดๆบ้างนะ 8,990 นะฮะ เนี่ยกระตุกเห็นป่ะคือเราจะบอกคุณว่า เราจะพูดกี่ครั้งเราก็จะบอกคุณว่าแรมมันไม่ได้ช่วยอะไรแต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่ามันช่วย มันก็ทำอะไรไม่ได้นะฮะมันช่วยอะไรไม่ได้ก็บอกไปตามความจริงคุณก็เห็นอยู่ตรงหน้าอยู่แล้วคุณจะไม่เชื่อก็ไม่ได้ว่าอะไรกันแต่เราก็ discuss ปัญหากันดีๆอะไรเงี้ยค่อยๆคุยกันใช่ไหม พี่ครับอาจจะเป็นเพราะงี้ก็ได้นะครับอ่ะเราก็คุยกันดีๆก็จบไปไม่ใช่แบบมาถึงหยาบคายใส่กันโอ้อะไรของพวกคุณเนี่ยนะฮะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ยอันนี้ได้อยู่นะได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่แต่ว่ามันก็ไม่ smooth อ่ะแต่ก็เล่นได้อยู่นะ เล่นได้อยู่เล่นได้อยู่ โอเคเบรกเบรก นี่ฮะ ไอ้จ้า โอ้โห โอเคเนี่ยฮะทุกคนเห็นว่ามันเป็นแบบไหนนะคือมันเล่นได้ฮะแต่ว่ามันไม่ smooth เท่านั้นเอง นะอยาก smooth ต้องใช้ซันซิลฮะนั่นไงโฆษณา tie-in อีกแล้ว เราได้โฆษณาไหมได้ค่าโฆษณาไหมไม่เคยได้ไม่เคยได้อะไรทั้งนั้น บินไปเลยโซนิก นั่นมันทำยาก โอ้ย เนี่ยทุกคนเห็นว่ามัน lag ฮะแล้วมันก็แต่มันเล่นได้นะมันเล่นได้เพียงแต่ว่ามันไม่ smooth เท่านั้นเอง นะฮะประมาณนี้อ่ะ จบนะสำหรับ Asphalt Extreme นะฮะอีกสักเกมนึงแล้วกันสำหรับ Unkill นะฮะลองดูว่าจะไหวหรือเปล่า จริงๆแล้วจอภาพสีสันก็ใช้ได้นะคือเดี๋ยวไปเทียบกับ F1S ทีนึงเดี๋ยว หาเครื่องให้ได้ก่อน ว่าจอเจออะไรดีกว่ากันอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่าตอนเนี้ย สีตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยเราโอเคนะ เราชอบแล้วก็แสดงผลสีขาวเนี่ยได้โอเคกว่าที่เราเคยรู้สึกกับ F1S นะฮะคือ F1S เนี่ยสีขาวมันจะค่อนข้างจ้านิดนึงแล้วเวลามองตัวหนังสืออะไรเงี้ยมันจะแบบไม่ค่อยสบายตาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเนี้ยมันดูดีขึ้นนะฮะทั้งที่เรายังไม่ได้เปิดโหมดพวกโหมดถนอมสายตาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะดังนั้นเรายังมองว่าจอ vivo น่าจะดีกว่าอันนี้คือพูดถึงตรงนี้ก่อนนะยังไม่มีเครื่องมาวางเทียบกันเดี๋ยววางเทียบกันเมื่อไหร่เดี๋ยวรู้นะฮะเดี๋ยวมาแน่นอน นะฮะไปยืมเข้ามา Hi buddy โอเค นี่ฮะ มันก็เล่นได้นะ เอาต้องยิงเลยเหรอโอเคยิงก็ยิงมา
Nice to slice.
อันนี้ก็เล่นได้อยู่นะในระดับที่โอเคอยู่ แต่มันก็เหมือนเดิมอ่ะคือมันไม่ smooth เท่าไหร่นะฮะแต่ก็เล่นได้ระดับ มันก็โอเคนะ นี่เกมนี้ได้อยู่นะได้อยู่ไม่แย่หรอกเกมนี้ไม่แย่ อ๋อแค่เลงมันก็ยิงให้อัตโนมัตินี่หว่าโห ได้อยู่นะเกมนี้เหมือน Dead Trigger อ่ะ โอเค ได้อยู่ตัวเครื่องนั้นมีความร้อนนะฮะขึ้นมาบริเวณนี้เร็วเหมือนกันเวลาเล่นเกมนะฮะก็ค่อนข้างมีความร้อนเหมือนกันโอ้โหทิมแล้ว ยิงมัน เกมนี้เล่นได้สบายเลยอ่ะคือมันเป็นกราฟิกระดับเกมเดียวกับพวกแบบ Dead Trigger อะไรเงี้ยซึ่งแบบเครื่องแบบไม่แรงมากก็เล่นไหวอยู่นะอะไรเงี้ย ตายให้หมดจ้า แต่มันก็มีแหลกเหมือนกันนะโอเคเห็นป่ะมันมีอาการอยู่นะ โอเคก็มันก็คือมือถือที่เป็น CPU ระดับเนี้ยซึ่งมันเคยเกิดขึ้นกับ Meizu M3S มาว่าอันนั้นมันพูดได้ง่ายๆเพราะว่าอันนั้นมันคือมือถือระดับ 5,000 แต่อันนี้มันคือ 9,000 บาทแน่นอนว่ารอมเยอะกว่าแรมเยอะกว่านะฮะแต่มันก็คือ CPU ระดับเดียวกันนะเราจะเห็นภาพว่าเวลาเอาไปเล่นเกมเนี่ยการ์ดจอของมันเนี่ยไม่สามารถที่จะ เล่นเกมที่มันโหดจริงๆได้แต่ถ้าเกมแบบน่ารักแบบ Angry Birds หรือว่าแบบเกมทั่วๆไปน่ารักน่ารักแบบกดแตะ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 อะไรเงี้ยสบายสบายอยู่แล้วนะฮะส่วนเรื่องความเร็วในการประมวลผลของ CPU เนี่ยเราชอบตรงที่ว่าไอ้ CPU ตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างมีความเร็วในการประมวลผลในการใช้งานต่างๆค่อนข้างดีหมายถึงว่าเวลาเรากดใช้งานเนี่ยออกปุ๊บก็มาเลยนะฮะแตะปุ๊บเนี่ยมันก็ขึ้นมาเลยนะฮะตัวนี้ค่อนข้างจะเร็ว นะฮะปัญหามันอยู่ที่ว่าเนี่ยเวลาใช้งานเนี่ยมันค่อนข้างเร็วแต่ว่าเวลาเล่นเกมอย่างที่พูดไปมันคนละเรื่องกันนะฮะเวลาเล่นเกมมันก็จะแบบเราก็จะไปอิงตัวการ์ดจอเป็นหลักใช่ไหมมากกว่านะฮะเนี่ยจะเข้า contact อะไรก็ เร็วนะ phone อย่างเงี้ยเนี่ยมันเร็วคือกดปุ๊บมาเลยเนี่ยกดเข้ากล้องปุ๊บแป๊บเดียวก็มานี่คือความเร็วของมันนะฮะโอเคมาดูกล้องหลังกันบ้างดีกว่าฮะกล้องหลังเนี่ยนะเวลาเราถ่ายเนี่ยฮะก็สามารถที่จะแตะโฟกัสได้นะฮะตัวนี้เนี่ยเวลาถ่ายในที่มืดๆนะฮะอย่างภาพนี้เป็นต้นนะฮะภาพนี้เราถ่ายหน้าคอมนะฮะแสงน้อยมากๆแต่สิ่งที่ได้คือภาพสว่างมากๆเลยนะฮะแต่ว่าเวลาโฟกัสเนี่ยมันจะจับโฟกัสได้ช้าลงคือแบบมันจะค่อยๆตึ๊ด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 อย่างเงี้ยซึ่งถ้าเป็น V3 Max จะเร็วกว่า V3 Max คือตึ๊ดตึ๊ดอย่างนี้เลยแต่นี่จะกึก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 ตึ๊ดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะช้านิดหน่อยมาดูโหมดอื่นๆก่อนนะฮะเวลาจะเข้าโหมดนะฮะต้องไปที่คำว่า take photo ก่อนนะฮะแล้วก็กดปุ่มนี้นะฮะมีเมนูไทยนะฮะตัวนี้ก็จะมีลายน้ำนะฮะลายน้ำให้เราใส่ว่าเราอยากจะใส่อะไรนะฮะ มันมีเวลานะฮะ travel นะฮะ ตามนี้เลยนะฮะ watermark ก็คือลายน้ำนั่นเองนะฮะโอเคนะฮะเรากดปุ่มนี้ฮะกดปุ่มนี้ปุ๊บก็จะเป็นโหมดต่างๆนั่นเองฮะที่อยู่ในเครื่องก็มี HDR อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะฮะ professional professional ก็เหมือนเดิมนะฮะตัวนี้สามารถที่จะเปิด ISO ได้สูงสุดอยู่ที่ 1,600 นะฮะ speed shutter นะฮะสูงสุด 16 วินาทีนานเหมือนกันนะ white balance นะฮะแล้วก็ระยะ ที่เราจะ โฟกัสนะฮะจะเอา macro แค่ไหนก็ว่าไปนะฮะ ตึ๊บจากนั้นเราก็เนี่ยฮะถ่ายได้เป็นระยะใกล้แล้วเพราะว่าเราปรับเป็นแบบ macro แล้วก็จะถ่ายได้ค่อนข้างใกล้มากๆนะฮะตัวกล้องหลังเนี่ยถือว่าทำงานออกมาได้ค่อนข้างโอเคเราชอบนะกล้องหลังเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวเหมือนกับว่าเราถือกล้องเอียงไหมอะไรยังไงนะฮะแล้วก็นี่คือตามกฎ9ส่วนนะฮะนี่เรารู้กันอยู่แล้ว นะฮะอยากให้ดูภาพถ่ายในที่มืดมากกว่าว่าเป็นยังไงนะฮะภาพถ่ายในที่มืดที่เราถ่ายมานะฮะในวันนั้นนะฮะวันแรกก็ถ่ายที่มืดมาก็ ออกมาเนี่ยมันก็พอได้นะฮะแต่ว่าเวลาตรงไหนที่มีแสงเยอะเนี่ยเราต้องลดแสงลงนิดนึงนะฮะแต่ถ้าลดแสงลงปุ๊บภาพโดยรวมก็อาจจะมืดลงนะฮะ ก็ถ่ายเห็นอยู่ว่าอะไรเป็นอะไรนะฮะได้อยู่ไม่ได้แย่ นะฮะอันนี้ถ่ายด้วยกล้องหน้าในที่มืดๆนะฮะ ก็ยังถือว่าถ่ายเห็นได้อยู่นี่คือข้างถนนเลยนะข้างถนนคือมืดมากนะฮะสำหรับจุดอ่อนของตัวนี้จริงๆเรายังมองว่ามัน เป็นเรื่องของการอัดวิดีโอมากกว่าว่าแบบเวลาเจอพวกแสงที่มันแบบน้อยๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบไม่ค่อย work เท่าไหร่นะฮะก็คือ แต่ก็มือถือราคามันก็มือถือราคา 9,000 อ่ะคือเราไม่ได้คาดหวังอะไรจาก 9,000 มากว่าจะถ่ายกล้องหลังแบบในที่มืดได้ดีสุดๆอะไรขนาดนี้นะเพราะว่าตัวนี้หลักๆแล้วเขาก็ยังเน้นกล้องหน้าอยู่ใช่ไหม สำหรับอันนี้นะก็คือ กล้องหน้านั่นเองแบบ20 ล้านถ่ายในที่แสงน้อยนะฮะแม้ว่าจะถ่ายในที่แสงน้อยเนี่ยกูจะเห็นได้ว่าภาพยังสว่างมากๆนะฮะแล้วก็ ตัวของ แสงนะฮะดีมากที่มันเปลี่ยนไปจริงๆเลยของตัวนี้เนี่ยเราว่าไม่ใช่เรื่องของ20 ล้านพิกเซลแค่อย่างเดียวมันเป็นเรื่องของโหมด beauty ของเขาด้วยคือเวลาถ่ายออกมาเนี่ยเวลาเขาทำให้หน้าเราสวยขึ้นเนี่ยมันดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นกว่าตัวเก่าๆตัวเก่าๆเนี่ยจะเหมือนเอเลี่ยนเลยตาโตๆผิวแบบ วอกๆขาวๆอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือดีขึ้นมากดูเป็นธรรมชาติขึ้นตาเล็กขึ้นตาโตขึ้นนิดเดียวอะไรเงี้ยเกลี่ยผิวและที่สำคัญที่สุดแสงฮะแสงเนี่ยดีมากๆเวลาถ่ายออกมาเนี่ยมันดูแล้วไม่วอกไม่ซีดไม่ขาวดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยทีเดียวอันนี้คือสิ่งที่พัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเรามองว่าแค่20 ล้านมันก็มีความช่วยเหลือนะแต่ว่าเรากลับมองว่าซอฟต์แวร์ที่ช่วยประมวลผลในการถ่ายภาพในโหมด Beauty เนี่ยก็ทำได้ดีขึ้นมากๆเช่นกันนะฮะส่วนนี้ก็ถ่ายแบบเดิมฮะแต่ว่ายิงแฟลชแล้วนะฮะแฟลชของเขาเนี่ยนะฮะอยู่มุมนี้ฮะเขาเรียกว่า Moonlight Flash นะฮะคือเป็นแฟลชที่เวลาเราเปิดเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยหน้าไม่วอกซึ่งอันนี้ยอมรับว่าทำได้ดีนะฮะเนี่ยฮะเวลาแฟลชที่เราเปิดไปเนี่ยนะฮะเราบอกเลยว่าเวลาส่องเข้าไปเนี่ยหน้าเรายังแบบไม่วอกไม่ลอยไม่ขาวแล้วที่สำคัญที่สุดมันไม่ได้สว่างเกินไปคือถ่ายแล้วเนี่ยมันเหมือนแค่ภาพสว่างขึ้นเฉยๆนะฮะ อันเนี้ยดีมากๆนะฮะแฟลชดีมากๆน่าจะเป็นกล้องหน้าที่เป็นแฟลชไม่กี่ตัวที่เรารู้สึกว่า มันเอามาใช้ประโยชน์ได้จริงๆคือแบบถ่ายแล้วไม่เป็นผีไม่หน้าลอยไม่แบบอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ค่อนข้างโอเคมากๆนะฮะกล้องหน้าก็นะฮะมีลูกเล่นอยู่บ้างนะฮะก็มีแค่นี้ฮะ voice shutter แล้วก็อัดวิดีโอนะฮะได้แบบสูงสุดถึง Full HD เลยทีเดียวนะฮะคุณเริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมฮะว่าตัวนี้ ก็คืออารมณ์เดียวกับ Oppo F1s เกิดมาเพื่อเซลฟี่เป็นหลักแต่ว่าเรื่องความเร็วเครื่องเนี่ยบอกเลยว่ามันไม่ได้คุ้มค่าระดับว่า 9,000 จะแรงหัวทิ่มไม่ใช่นะฮะ คือมันก็คือมือถือแบบ ที่เน้นเซลฟี่ต้องพูดอย่างนี้มากกว่านะฮะมันก็คือ จุดมุ่งหมายต้องชัดเจนนะเวลาจะซื้อเครื่องนี้ต้องชัดเจนเลยว่าคือเซลฟี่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 โซเชียลโซเชียลโซเชียลคุณต้อง โฟกัสตรงจุดนี้เลยจุดอื่นต้องมองที่อื่นแล้วแบตเตอรี่ก็ทนอยู่ในระดับที่น่าพอใจอยู่นะฮะไม่ได้แย่นะฮะตัวนี้จะมีโหมดตัวหนึ่งนะที่ชื่อว่า global eye protection นะฮะหรือว่าโหมดถนอมสายตานั่นเองนะฮะสามารถเปิดนะฮะพอเปิดปุ๊บเนี่ยหน้าจอจะกลายเป็นสีเหลืองๆเห็นไหมฮะ แสดงว่าเวลามือถือใครจอเหลืองๆเนี่ยจะถนอมสายตามากกว่าจอสีฟ้าๆซึ่งก็ถือว่าจริงนะฮะ ตรงนี้นะฮะสามารถปรับหรือคุณอยากจะปรับจอให้เหลืองขนาดไหนก็ได้นะฮะ แต่ให้มันเหลืองน้อยหน่อยก็ได้ไม่จำเป็นต้องเหลืองมากก็ได้นะฮะปรับได้จากมุมนี้ฮะว่าจะเอาประมาณไหนนะฮะ แล้วแต่เลยจะเอาเหลืองที่สุดก็ประมาณนี้เลยนะฮะ เรียกว่าเป็นสีน้ำตาลเลยดีกว่านะฮะแต่ก็โอเคนะมองแล้วมันก็สบายตาจริงๆนะฮะโอเคนะฮะนี่คือ vivo V5 นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของลำโพงนะฮะลำโพงตัวนี้เนี่ยเสียงดีนะฮะกว่า V3 Max ด้วยนะฮะตัวนี้ดีกว่าเนี่ยฮะ มันเสียงลำโพงเนี่ยจะออกจากข้างล่างตรงนี้นะฮะ เสียงดีฮะเสียงดีกว่า เสียงแบบมีมิติอะออกมาแล้วมันมีมิติกว่า ลำโพงทั่วๆไปนะฮะ เสียงดังด้วย คือลำโพงดีกว่า V3 Max แน่นอนนะฮะต่อไปเป็นเรื่องของหูฟังฮะอันนี้เราทดสอบฟังให้เรียบร้อยแล้วนะฮะหูฟังตัวนี้เสียงค่อนข้างจะออกมาแหลมแบบแหลมปี๊ดปี๊ดเลยอันนี้คือหมายถึงแกะออกมาจากเครื่องก็ลองเลยนะฮะเพราะเราเชื่อว่าทุกคนแบบที่เหมือนกับ ซื้อมาอะไรเงี้ยก็จะต้องลองใช่ไหมเรื่องของหูฟังด้วยหูฟังตัวนี้คือแหลมแบบแหลมเลยนะฮะแม้ว่าตัวนี้จะมาพร้อมกับชิปเสียงนะของบริษัทอาซาฮีก็ตามแต่และมีระบบไฮไฟที่สามารถที่จะเปิดได้นะฮะเราก็สามารถเปิดเอาแล้วเปิดไฮไฟแล้วก็เสียบหูฟังเข้าไปนะฮะกึกนะฮะ หลังจากนั้นเราก็เข้าไปที่นะฮะ Sound นะฮะล่างสุดเลยจะมี Hi-Fi นะฮะซึ่ง Hi-Fi ตัวนี้สามารถเปิดใน YouTube ได้ด้วยนะฮะวิดีโอ iMusic แล้วก็ Google Play Music นะฮะตรงนี้ก็สามารถที่จะฟังได้เป็น Hi-Fi ตอนนี้เราเข้า YouTube เนี่ยนะฮะ ปุ๊บแล้วเรากด Play ปุ๊บเนี่ยนะฮะ เนี่ยฮะจะมีคำว่า Hi-Fi ขึ้นมาเลยนะฮะซึ่งถ้าเป็น V3 Max เนี่ยนะฮะมันจะเป็นแบบออโต้นะฮะซึ่งจะเป็นคนละแบบกันนะฮะ จะเป็นคนละแบบกันเสียงเนี่ยเราชอบเสียงของ V3 Max มากกว่า นะฮะดังนั้นสรุปเลยแล้วกันนะฮะ นี่คือ vivo V5 ฮะเรามาสรุปกันแบบ ไม่ยาวมากนะฮะมือถือเครื่องนี้ ก่อนจะซื้อนะฮะต้องโฟกัสไว้ก่อนว่ามันเกิดมาเพื่อเล่นโซเชียลกับเซลฟี่เป็นหลักจริงๆอย่างอื่นคือธรรมดานะฮะธรรมดาเลยความเร็วก็ ถือว่า ไม่เร็วมากมายนักนะฮะ CPU แตะพุ่งก็จริงแต่ว่าเวลาเล่นเกมอะไรเนี่ยไม่เหมาะกับการเล่นเกมเท่าไหร่นะฮะเรื่องของ RAM นะฮะที่มี4 กิกเนี่ยสามารถที่จะนำมาเปิดนะฮะแอปพลิเคชันที่ซ้อนๆกันไว้ได้มากมายนะนี่ M4 นี่คือ RAM 4นะฮะสมมุติเราดูจะกลับไปที่ Warhammer เนี่ยตามหลักมันควรจะ เล่นต่อได้ที่เดิมอ้าวนี่โหลดใหม่แล้วเห็นไหม เนี่ยคือบางทีแรมมันก็แบบมีเท่าไหร่มันก็แบบแล้วแต่จังหวะด้วยอ่ะสักเกมหนึ่ง Angry Bird อยู่ที่เดิมไหม เนี่ยโหลดใหม่หมดเลยนะฮะ เนาะแปลกเนาะ ทั้งที่มันไม่น่าจะโหลดใหม่เลยเนาะจริงๆแล้วมันน่าจะแบบกลับมาได้เลยอะไรเงี้ยเอาสักอันหนึ่งอันคิวที่เราเล่นเมื่อกี้ยังอยู่ที่เดิมปะ โหลดใหม่เหมือนกันว่ะ เนาะ แปลกจังเลยอ่ะปกติมันควรจะกลับมาได้เนาะ ปกติมันควรจะกลับมาได้อ่ะงั้นก็ยังยืนยันจุดเดิมนะฮะก็คือมันเป็นมือถือที่เน้นเซลฟี่กับโซเชียลเป็นหลักฟังเพลงเราชอบน้อยกว่า V3 Max นะฮะแล้วเราจะบอกว่าถ้าเกิดว่าพวกคุณนะฮะมี V3 Max อยู่ในมือแบบนดุดเนี่ยนะฮะคือมีเครื่อง V3 Max เนี่ยอยู่ในมืออยู่แล้วนะฮะคุณไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะคือคุณไม่ต้องเปลี่ยนเลยคุณใช้ V3 Max ต่อไปนะฮะไม่ต้องแบบรู้สึกแบบอยากเปลี่ยนแต่อย่างใดนดุดยังชอบ V3 Max มากกว่านะฮะแต่เดี๋ยวเราจะมีรีวิวแยกด้วยฮะระหว่าง V3 Max กับ vivo V5 ยังไงเราติดตามด้วยละกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอลำลาไปเท่านี้นะฮะสำหรับ vivo V5 นะฮะเกิดมาก็เน้นอยู่2อย่างฮะเซลฟี่กับโซเชียลนะฮะนอกนั้นก็เรายังมองว่าไม่ได้แบบหวือหวาอะไรนะฮะก็ใครจะซื้อก็ไปหาซื้อได้ที่ร้านป้าข้างบ้านนะฮะอย่าลืมว่ามีของแถมด้วยเนี่ยฮะแถมเขาก็ นะฮะยิ่งใหญ่ฮะมีลำโพงนะฮะกระติกน้ำอะไรมีทำคลิปสอนมีทำคลิปแยกไว้แล้วมีอะไรบ้างนะฮะก็ลองไปซื้อดูแล้วกันนี่คือ vivo V5 ฮะขอบคุณทุกคนมากฮะ นี่คือ vivo V5 ฮะขอบคุณทุกคนมากๆฮะที่ติดตามมานะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะกับ VS นะฮะ vivo V5 vs vivo V3 Max นั่นเองนะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย นี่คือการถ่ายวิดีโอนะฮะแบบ Full HD นั่นเองนะฮะของ vivo V5 นะฮะ ถ้าเราดูจากจอนะ มันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะฮะแต่ว่า มือถือระดับราคานี้มันก็ถ้าเป็นพวกแบรนด์อย่างเงี้ยประมาณนี้แหละแล้วจุดอ่อนของพวกแบรนด์จีนเนี่ยในแบบส่วนใหญ่อาจจะเป็นพวกวิดีโออย่างเงี้ยประจำเลยนะอันนี้เราดูจาก เขาเรียกอะไรอะดูจากจอเฉยๆนะเราไม่รู้นะว่าสุดท้ายแล้วพอ มันประมวลผลออกมาแล้วจะเป็นยังไงเราไม่รู้จริงๆนะฮะ การวิ่งเป็นยังไงบ้างนะฮะนี่คือความเคลื่อนไหวแล้วก็แสงสีอะไรเงี้ยเราว่าดูว่าแบบเนี่ยฮะ เราว่ามันไม่ค่อยชัดอะเอาตรงๆถ้าดูจากจอนะไม่ค่อยชัดแต่เราไม่รู้ process แล้วเป็นยังไงพวกคุณก็คงจะได้เห็นด้วยกันตอนนี้นะฮะ เวลาเจอแสงนะก็สามารถเลือกโฟกัสได้นะฮะอันนี้โฟกัสไปที่ K-Bank นะฮะ นะฮะอ่ะ ใครขับรถมาหาเราอีกนะฮะ นี่ฮะโฟกัสไป ก็ประมาณเนี้ย ก็ได้ประมาณเนี้ยถามว่ารู้เรื่องไหมโอเคมองรู้เรื่องดูรู้เรื่องว่าอะไรเป็นอะไรนะฮะมองเห็นว่า อันนั้นเขียนว่าอะไรยังไงนะฮะ นี่ก็เขียนเนี่ยลาดยงลาดย่าเราก็เห็นเนี่ยราคาส่งธงอะไรเงี้ยเราก็เห็นแต่ว่าถ้าตรงที่เป็นไฟหน่อยเราก็จะไม่ค่อยเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อ่ะ มานี่นะฮะอ๋อนี่สามารถปรับแสงลดลงได้ด้วยนะฮะเนี่ยเวลาเราอัดวิดีโอปรับแสงลดลงได้ด้วย นี่เห็นละเนี่ยเห็นละนี่ช่างทองอะไรเงี้ยเนี่ยเห็นละ ไทยพาณิชย์เนี่ยฮะ กสิกรเนี่ยเห็นละดันขึ้นนะฮะก็เพิ่มแสงได้ก็โอเคอยู่นะ ไปละ นี่คือการอัดวิดีโอนะฮะดูป้าทำหมูจุ่ม
ค่ะ
อันนี้เป็นอะไรฮะต้มแซ่บ
ค่ะต้มแซ่บเครื่องในหมูค่ะ
นะ
อันนี้ต้มแซ่บเครื่องในหมู
วันนี้ใครเปิดวิดีโอนี้มาดูตอนกลางคืนนี่น่าจะโดดถีบหน้านะดุดได้นะครับขอโทษด้วยไม่เจอเรานะฮะ
<laughs>
เขาบอกคนหิวเนี่ยอย่าอัพของกินตอนดึก นะ
เท่าไหร่พี่หนึ่ง30ส้มตำ
ร้านนี้มีทีเด็ดนะฮะอยู่ที่น้ำจิ้มคือร้านนี้น้ำจิ้มหมูจุ่มจะอร่อยมาก ไอ้น้ำจิ้มแจ่วใช่ไหม
แจ่วครับ
น้ำจิ้มหมูจุ่มคือไหนพี่อันนี้เนาะ
ญี่ปุ่น
อันนี้
จุ่ม
นี่
เอามันต้มมัน
ทีเด็ดของที่นี่ก็คือ เอาอันนี้ไปกินกับอะไรก็อร่อยนะฮะจิ้มหมูจุ่มเนี่ย อ่ะประมาณนี้ <laughs> มากินได้ฮะลาดย่าซอย4ลาดย่าซอย4นะฮะ
ย่าซอยสี่ลูก
นี่เราได้ค่าโฆษณาไหมไม่ได้เนาะ
ได้
ได้ใช่ไหมฮะจ่ายเป็น คอหมูย่างอีกหนึ่งจานนั่นเองอ่ะนี่คือร้านป้าสนมนั่นเองฮะจำหน้าป้าไว้นะสองท่านนี้นะฮะเนี่ยว่า
ปกติ ตรงข้ามปากซอยตรงท้ายวิดีโอไง
นี่ซอย 4นะฮะทิ้งท้ายไว้ฮะนี่คือการวิดีโอของ vivo V5 นะฮะในที่มืดนั่นเองนะแบบ Full HD ไปแล้วบ๊ายบาย สับอย่างชำนาญนะฮะ สักพักหนึ่งป้าหันมาสับหัวเราแล้ว นะบาย